สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีครับ เพราะ Apple ปล่อย iOS สิบสามจุดหกจุดหนึ่ง มาให้อัปเดตกันต่อสำหรับผู้ใช้ทั่วโลกเลยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้ รองรับ iPhone ทุกรุ่นที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ การอัปเดตครั้งนี้ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มาก เพราะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบเป็นหลักมากกว่าครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ ควรจะอัปเดตหรือไม่ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่คือ หนึ่ง เจ็ด จี แปด ศูนย์ ครับ การอัปเดตครั้งนี้ไม่ได้เพิ่มฟีเจอร์อะไรใหม่นะครับ แต่ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาบั๊กที่พบในการทำงานหลักๆ สาม รายการ เราไปเริ่มที่รายการแรกครับ นั่นคือการแก้ไขปัญหาเรื่องพื้นที่หน่วยความจำในเครื่องเต็ม ซึ่งปกติแล้วเวลาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลในเครื่องเหลือน้อย ไฟล์ข้อมูลของระบบที่ไม่จำเป็นจะถูกลบโดยอัตโนมัติอยู่เบื้องหลังครับ แต่ปรากฏว่ามีบั๊กที่ทำให้ไม่ลบอัตโนมัติ การอัปเดตครั้งนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ เพื่อนๆที่พบปัญหาว่าพื้นที่หน่วยความจำในเครื่องเต็มเร็วผิดปกติ หรือเต็มเร็วแก้ไขไม่ได้ อัปเดตเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้เลยนะครับ ถัดมาคือการแก้ไขปัญหาการจัดการความร้อน ที่ทำให้หลายๆเครื่องพบว่าการแสดงผลบนหน้าจอออกไปในโทนสีเขียว ปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วเช่นเดียวกันครับ ปิดท้ายด้วยการแก้ไขปัญหาที่ผู้ใช้บางคนพบว่าคุณสมบัติแจ้งเตือนการสัมผัสเชื้อถูกปิดใช้งานครับ อัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดหกจุดหนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS สิบสามจุดหกจุดหนึ่ง เพื่อนๆที่เจอบั๊กแปลกๆข้างต้น ไปอัปเดตกันได้ฟรีเพื่อแก้ไขปัญหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อครับ เวอร์ชันนี้จะดีกว่าเวอร์ชันก่อนหน้าหรือเปล่า ทดสอบเสร็จเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้ที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ